สวัสดีครับผมสุริยาชัยคามนะครับ BM ที่ปรึกษาการขายนะครับจากฟอร์ดสหชัยสาขามะลิวัลย์และก็
สวัสดีค่ะ น้องแหม่มนะคะพรทิวาจันวันที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนจะพาทุกคนนะครับมาเจอกันในงานนะครับ มหาสงกรานต์ สาดสุขลุ้นแสนจากฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะครับสาขามะลิวัลย์นะครับ
ค่ะ
เราจัดงานกันกี่วันครับ
เราจัดงานกัน 2 วันนะคะ มีวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ในงานนะฮะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับมีอะไรบ้างครับน้องแหม่ม
โปรโมชั่นในงานนะคะ ลูกค้าที่จองภายในงานนะคะลุ้นรับส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ถึง 50 รางวัลเลยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ ยังได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็เสื้อยีนอีกด้วยค่ะ
แล้วก็ จะมีรถมานำเสนอนะครับหนึ่งรุ่นนะฮะวันนี้ เรียนเชิญเลยครับผม
ตัวนี้เป็นรุ่นไหนล่ะคะพี่บีเอ็ม
เป็นเอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะครับผม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับผม นี่เลยนะฮะกระจังหน้าโฉมใหม่นะครับผม
โฉมใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับและก็ภายในก็จะเป็นเครื่อง 2.0 นะครับเทอร์โบนะฮะ ด้านหน้านะครับ เป็นไฟอัตโนมัติและก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ
โอ้
ก็เข้ามาดูใกล้ๆนะครับมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะฮะคือข้างในนะครับผม
ไปชม
เป็นเบาะหนังและก็ ปรับ ไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับ ถุงลมนิรภัยของเราเนี่ยมี7ตัวเลยนะครับ
โอ้และพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่เราสองคนได้พาไปดูรถแล้วฮะเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะฮะเหลือเวลากี่วันครับน้องแหม่ม
เหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นนะคะ มีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ
ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับรีบมาจองนะฮะยังมีเวลาอีก2วันของแถมมีอะไรบ้างเอ่ย
ของแถมนะคะ จองในงานก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เสื้อยีนด้วยนะคะ และยังลุ้นรับ 100,000 บาทอีกด้วยค่ะ 50 รางวัลเลยนะ
เยอะมากๆนะครับ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแลนะฮะเลือกฟอร์ดเลือกสหชัยนะครับสวัสดีครับ
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยค่ะ
สวรรค์สุราแสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที เธอถึงว่า